ไปดูสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในยุโรปกันบ้างนะครับหลังจากที่ทางด้านรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมา 3 ปีกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสงครามนั้นยังไม่สงบล่าสุดครับทางด้านฝั่งของพลเอกฟาเบียนมองดงนะครับซึ่งคนนี้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ของฝรั่งเศสนะครับเขาได้ออกมาพูดนะครับว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือว่ากองทัพฝรั่งเศสจะต้องเข้าสู่ภาวะสงครามกับรัสเซียภายในปี 2028 และก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับโดยทางด้านฝั่งของพลเอกฟาเบียนมองดงนั้นได้ให้ข้อมูลกับกรรมาธิการกลาโหมของสภาแห่งชาติฝรั่งเศสนะครับเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมาบอกว่ารัสเซียเป็นประเทศที่อาจจะมีแนวโน้มขยายสงครามบนทวีปยุโรปเป้าหมายแรกที่จะมอบให้กับกองทัพก็คือการเตรียมความพร้อมใน 3-4 ปีสำหรับแรงกระแทกที่จะเกิดการทดสอบจากรัสเซียปัจจุบันการทดสอบในลักษณะนี้มีอยู่แล้วในรูปแบบสงครามลูกผสมแต่ในอนาคตอาจทวีความรุนแรงมากขึ้นมองดงระบุว่าฝรั่งเศสและประเทศในยุโรปตะวันตกจำเป็นต้องเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเพราะว่ารัสเซียมองว่ายุโรปตะวันตกนั้นอ่อนแอเขากล่าวเพิ่มเติมว่าประเทศสมาชิกนาโต้ในยุโรปมีทุกสิ่งที่จะทำให้เรามั่นใจในตัวเองทั้งด้านเศรษฐกิจประชากรและอุตสาหกรรมรัสเซียจะไม่สามารถทำให้เราหวาดกลัวได้หากเรามีความตั้งใจที่จะปกป้องตนเองในขณะที่ทางด้านแคทเธอรีน โวแทงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกองทัพของฝรั่งเศสเปิดเผยนะครับว่าตามร่างงบประมาณด้านกลาโหมในปี 2569 งบประมาณทางทหารของฝรั่งเศสนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับ 57,100 ล้านยูโรนะครับ เพิ่มขึ้น 13% เมื่อเทียบกับปี 2568 นะครับและก็จะเท่ากับ 2.2% ของ GDP ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเพิ่งกล่าวเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับว่าบรรดาผู้นำตะวันตกยังคงเผยแพร่เรื่องไร้สาระเกี่ยวกับเจตนารมณ์เชิงรุกของรัสเซียหนึ่งในนั้นก็คือไร้ความสามารถและก็ไม่มีความซื่อสัตย์และก็บอกว่าพูดกันตรงๆอยากจะบอกให้พวกผู้นำของยุโรปนั้นใจเย็นๆนอนหลับให้สบายแล้วก็หันกลับไปแก้ปัญหาของตัวเองดีกว่าลองดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นบนท้องถนนในเมืองต่างๆของยุโรปไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจอุตสาหกรรมวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของยุโรปเองรวมถึงหนี้สินก้อนโตวิกฤตระบบสวัสดิการการอพยพที่ควบคุมไม่ได้และความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นรวมถึงความรุนแรงทางการเมืองนะครับนี่คือปูตินก็บอกว่าผู้นำยุโรปนั้นกำลังหลอกนะครับให้ประชาชนเชื่อว่ารัสเซียคือภัยคุกคามเพื่อปกป้องปัญหาของตัวเองที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศครับ
พูดถึงปูตินนะคะเขาให้สัมภาษณ์อีกหลายเรื่องด้วยกันนะทั้งเรื่องของการประชุมสุดยอดนะที่ฮังการีที่โดนัลด์ทรัมป์หรือว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยขอเลื่อนออกไป แล้วก็พูดถึงเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรด้วยนะคะคือทางด้านของผู้นำรัสเซียเนี่ยยืนยันแบบนี้ว่าการประชุมสุดยอดที่ฮังการีซึ่งก่อนหน้านี้ข้อเสนอของฝั่งสหรัฐเนี่ยขอเลื่อนออกไปเขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากสำหรับผู้นำของสหรัฐ แล้วก็ตัวเขาเองถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการหารือเรื่องนี้โดยไตร่ตรองให้ดีเขายังเชื่อว่าการเจรจาเนี่ยมันเหมาะสม และก็ควรที่จะมีการพูดคุยมากกว่าที่จะไปเผชิญหน้า ส่วนเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐเขาก็มองว่ามันไม่มีอะไรที่แปลกใหม่เลยคืออาจจะมีเรื่องของการส่งผลกระทบแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีการส่งผลกระทบมากสำหรับเศรษฐกิจของรัสเซียแต่การกระทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตร แล้วก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐนั้นฟื้นตัวได้เขายังคงเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการพูดคุยการหารือการเจรจามากกว่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือกรณีที่ยูเครนเนี่ยไปร้องขอขีปนาวุธโทมาฮอคจากสหรัฐหลายครั้งปูตินบอกว่าอยากที่จะให้สหรัฐเนี่ยคิดให้ดีเพราะถ้าเกิดว่ามีการใช้อาวุธแบบนั้นจริงๆแล้วก็โจมตีเข้าไปที่รัสเซียหลังจากนั้นมันอาจจะเกิดการตอบโต้ที่รุนแรงมากก็ได้ขณะเดียวกันฝั่งสหรัฐนะคะแคโรไลน์เลวิตก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันนะคะว่าทั้งเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรของรัสเซียหรือแม้กระทั่งการยกเลิกการประชุมที่มีการวางแผนเอาไว้ผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์คิดมาดีแล้วเพราะเขามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายรัสเซียไม่ให้ความสนใจมากพอในการผลักดันสันติภาพแล้วก็จำเป็นที่อาจจะต้องมีการพูดคุยหารือกันในอนาคตถ้าเกิดว่าปูตินต้องการกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาจริงๆค่ะ
ครับ ในขณะที่ทางด้านมาเรียสคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็กล่าวระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับบอกหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐนั้นประกาศคว่ำบาตรครั้งใหญ่กับรัสเซียโดยโฆษกของรัสเซียตำหนิบอกว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่สร้างสรรค์อย่างไรก็ตามรัสเซียก็มีพัฒนาการระบบคุ้มกันต่อต้านการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกอย่างแข็งแกร่งและก็จะเดินหน้าพัฒนาศักยภาพด้านเศรษฐกิจและพลังงานต่อไปอย่างมั่นใจ มาเรียสคาโรวายังเตือนนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรอุตสาหกรรมน้ำมันรัสเซียรอบใหม่ของสหรัฐอาจส่งผลกระทบต่อความพยายามทางการทูตในการยุติปฏิบัติการการสู้รบในยูเครนทั้งนี้สหรัฐได้ประกาศมาตรการการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อรัสเซียนะครับเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมมุ่งเป้าไปที่รอสเนปและก็ลุกออยนะครับบริษัทน้ำมันที่ใหญ่ที่สุด2แห่งเพื่อกดดันรัสเซียยอมกลับมาเจรจาเพื่อยุติสงครามยูเครนทรัมป์ได้ชะลอมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่มานานหลายเดือนนะครับแต่ความอดทนของเขาหมดลงหลังจากที่รัสเซียนั้นเลื่อนการเจรจาทวิภาคีระหว่างทรัมป์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ฮังการีออกไปอย่างไม่มีกำหนดโดยทรัมป์ออกปากบ่นว่าการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนกับปูตินนั้นยังไปไม่ถึงไหนในขณะที่คาจาคัลลาสหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนะครับก็ประกาศมาตรการการคว่ำบาตรต่อรัสเซียเช่นเดียวกันโดยการคว่ำบาตรครั้งที่ 19 มุ่งเป้าไปที่ธนาคารระบบการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตอลธุรกิจของอินเดียและจีนซึ่งเป็นพันธมิตรทางการค้า กับรัสเซียนะครับรวมไปถึงนักการทูตของรัสเซียด้วยครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรนะคะชุดใหม่ของสหรัฐและก็สหภาพยุโรปนะคะหลายฝ่ายก็มองว่านี่น่าจะเป็นการส่งสัญญาณกดดันไปที่รัสเซียแต่ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันอาจจะยังไม่แน่นอนหนึ่งนั้นก็คือนักวิจัยอาวุโสนะคะที่ชื่อว่าโรบินบรูคเนี่ยเขามีการแสดงความคิดเห็นและเขาก็บอกเลยว่าณวันนี้เองสหรัฐอเมริกาจัดมาตรการคว่ำบาตรชุดใหญ่ใส่บริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียอย่างรอสเนฟหรือว่ารูคอยคือปูตินเองเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยเขามีการควบคุมสถานการณ์เรื่องนี้ แต่มาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ มาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปเป็นสัญญาณสำคัญค่ะว่าฝ่ายตะวันตกเนี่ยพร้อมที่จะเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซีย และพยายามทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยอ่อนแอลง อย่างเช่น ราคาน้ำมันดิบของรัสเซียอาจจะลดลง คือมันก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าเราจะเห็นว่ามีผู้คนลดการซื้อน้ำมันดิบของรัสเซีย ราคาน้ำมันดิบก็ลดลงตามไปด้วย แต่ในกรณีนี้จะส่งผลกระทบต่องบประมาณของรัสเซียอย่างมาก แต่ว่าโรบินบรูคมองว่าถ้าคุณเป็นบริษัทที่ซื้อน้ำมันจากรอสเนฟหรือว่ารูคอย คุณก็มีความเสี่ยงที่จะถูกมาตรการคว่ำบาตรทางอ้อม อย่างเช่น ถูกระงับการเข้าถึงเครือข่ายการชำระเงินของสหรัฐ ประเด็นนี้สำคัญมาก จึงต้องจับตาดูว่าอย่างสัปดาห์หน้า ผู้ที่กลั่นน้ำมันในอินเดียหรือว่าจีนจะรับความเสี่ยงนี้ได้แค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็ให้ความคิดเห็นเสนอแนะไปว่า ถ้าฝ่ายตะวันตกเนี่ยควรที่จะมีการสั่งการกองเรือเงา ก็คือเขามองว่าน่าจะมีคนที่พยายามปกปิดการซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ด้วยการส่งผ่านประเทศที่ 3 ในการขนถ่ายน้ำมัน ถ้าฝ่ายตะวันตกทำแบบนี้ไปปิดกั้นตรงนี้เลย มันน่าจะเป็นการควบคุมการไหลเวียนของน้ำมัน หรือว่าควบคุมเรือที่ขนส่งจากรัสเซียได้ดีมากกว่า ส่วนเรื่องของการกดดันนะคะที่จะให้ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยเข้าร่วมโต๊ะเจรจาอย่างสมเหตุสมผล อันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่มันมีคำถามอย่างหนึ่งจากโรบินบรูคเขามองว่าแล้วมันจะมีวิธีไหนบ้าง ถ้าคุณใช้แค่มาตรการคว่ำบาตรอย่างเดียว อะไรจะสามารถไปปกป้องชาวรัสเซียได้จากผลกระทบทางเศรษฐกิจ และเขาก็เชื่อว่าชาวรัสเซียคนธรรมดาเนี่ยไม่ควรจะต้องตกเป็นเป้าหมายในเรื่องนี้ ถ้าจะทำลายรัสเซียต้องทำลายเครื่องจักรสงคราม มันจะเป็นการทำลายรัสเซียโดยรวมค่ะ
ครับ ไปกันที่สถานการณ์เรื่องของอิหร่านกับทางด้านชาติตะวันตกกันบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโต๊ะเจรจาด้านนิวเคลียร์ล่าสุดนั้นอับบาส อารักชีซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านนั้นก็บอกนะครับว่ารัฐบาลอิหร่านนั้นจะไม่เข้าสู่การเจรจากับสหรัฐอเมริกาอีกต่อไปตราบใดก็ตามที่สหรัฐอเมริกานั้นยังคงยื่นข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับอับบาส อารักชีเปิดเผยว่าการหารือที่ดำเนินอยู่กับสหรัฐรวมถึงการเจรจาที่นครนิวยอร์กต้องหยุดลงและไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้เนื่องจากข้อเรียกร้องเกินกว่าเหตุของสหรัฐอเมริกาโดยเขาย้ำว่าอิหร่านนั้นยังคงยึดมั่นในแนวทางทางการทูตและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีก่อนหน้านี้อิหร่านและสหรัฐนั้นจัดการเจรจาแบบอ้อมจำนวน5รอบว่าด้วยโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่ว่าการพูดคุยทั้งหมดต้องยุติลงหลังสงคราม12วันในเดือนมิถุนายนซึ่งอิสราเอลร่วมกับสหรัฐโจมตีสถานที่นิวเคลียร์หลายแห่งของอิหร่านไม่ว่าเป็นโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดนาธานหรือว่าอิสฟาฮานนะครับหลังเหตุการณ์ดังกล่าวอัยยาตอลเลาะห์อาลีคาบินีอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านปฏิเสธข้อเสนอของทรัมป์ที่ต้องการเปิดการเจรจารอบใหม่พร้อมบอกว่าอเมริกานั้นยังคงแทรกแซงกิจการภายในของอิหร่านและไม่เคารพสิทธิอธิปไตยของชาติอื่น แหล่งข่าวทางการทูตกล่าวเพิ่มเติมว่าอิหร่านส่งสารผ่านตัวกลางก็คาดว่าเป็นโอมานกาตาร์ไปยังรัฐบาลสหรัฐเพื่อรื้อฟื้นการเจรจาแต่ยังไม่ได้รับการตอบรับอย่างเป็นทางการขณะเดียวกันนั้นสหรัฐและพันธมิตรยุโรปกล่าวหาว่าอิหร่านใช้โครงการนิวเคลียร์เพื่อพัฒนาอาวุธขณะที่อิหร่านนั้นยืนยันนะครับว่าการดำเนินการทั้งหมดเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์ทางพลังงานและทางการแพทย์เท่านั้นนะครับภายใต้การตรวจสอบของสำนักงานพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศหรือว่า IAEA ก่อนระงับการเจรจาอิหร่านเสนอแผน3ขั้นลดการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมลงชั่วคราวแลกกับการยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรจากสหรัฐและอนุญาตให้ IAEA นั้นเข้าตรวจสอบแต่ว่าข้อเสนอไม่ถูกยอมรับและความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศก็กลับเข้าสู่ภาวะตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ทางอยู่ที่เรื่องของอิหร่านนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าผู้นำคนใหม่ของอิหร่านที่ได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็คือมาซูดเปเซชเคียนเขาให้คำมั่นสัญญาว่าเขาพร้อมที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดกับชาติตะวันตกเพื่อยกเลิกเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีการพยายามเรียกร้องของคณะกรรมการทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการมาตรการทางการเงินซึ่งเป็นหน่วยงานเฝ้าระวังการฟอกเงินแล้วก็เป็นการสนับสนุนการเงินแก่การก่อการร้ายนอกเหนือจากนั้นนะคะเรื่องของมาตรการคว่ำบาตรโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาอิหร่านเองเนี่ยถูกรวมอยู่ในบัญชีดำของกลุ่มประเทศที่ไม่ให้ความร่วมมือและก็ทำให้ภาคส่วนการเงินของประเทศถูกแยกออกไปถูกจำกัดการเข้าถึงระบบธนาคารระหว่างประเทศอย่างรุนแรงล่าสุดนี้นะคะผู้นำอิหร่านได้มีการประกาศบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการ อนุสัญญาระหว่างประเทศในการปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายแต่แน่นอนว่าเมื่อมีการประกาศใช้กฎหมายแบบนี้สองฝ่ายที่อาจจะคิดเห็นไม่เหมือนกันอย่างฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาได้มีการบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้าร่วมสนธิสัญญาฉบับนี้ประเทศตรงข้ามอาจจะรู้ข้อมูลเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งข้อมูลทางการเงินที่ไปสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าอันนี้มันเป็นก้าวสำคัญนะถ้าคุณยอมรับหรือการประกาศใช้กฎหมายแบบนี้เนี่ยเรื่องของการเงินระหว่างประเทศเรื่องของเศรษฐกิจมันจะได้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อเว็บไซต์ติดตามการบินอย่าง Flightradar 24 นั้นได้มีการนำเอาภาพแสดงให้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิด B-1B ของสหรัฐบินไปทางชายฝั่งของเวเนซุเอลานะครับเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนหันหัวกลับบินไปทางตอนเหนือและหายไปจากสายตาก่อนหน้านั้นในวันเดียวกัน Wall Street Journal รายงานว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดซูเปอร์โซนิก B-1 Lancer จำนวน 2 ลำขึ้นบินจากฐานทัพอากาศไดรัฐเท็กซัสและบินเข้าใกล้เวเนซุเอลาแต่ไม่ได้เข้าในน่านฟ้าเมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปที่ทำเนียบขาวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กลับตอบว่าเป็นรายงานคลาดเคลื่อนและไม่เป็นความจริงแต่ก็เสริมว่าสหรัฐอเมริกาไม่พอใจเวเนซุเอลาจากหลายเหตุผลหนึ่งในนั้นก็คือปัญหายาเสพติดสหรัฐไม่ได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปยังภูมิภาคดังกล่าวเนื่องจากว่าเครื่องบิน B-1 นั้นมีพิสัยการบินเพียงพอที่จะโจมตีทุกจุดในทะเลแคริบเบียนจากดินแดนของสหรัฐได้ สำนักข่าว AFP รายงานว่านี่เป็นเที่ยวบินล่าสุดในเวลาประมาณ 1 สัปดาห์หลังจากก่อนหน้านี้เครื่องบินทิ้งระเบิด B-52 ของสหรัฐบินนอกชายฝั่งเวเนซุเอลา 7 ชั่วโมงกองทัพสหรัฐระบุว่าเป็นภารกิจแสดงถึงความมุ่งมั่นของสหรัฐในการป้องปรามภัยคุกคามจากศัตรูเชิงรุกขยายการฝึกลูกเรือและสร้างหลักประกันว่ากองทัพอยู่ในภาวะเตรียมความพร้อมในการตอบสนองต่อสถานการณ์สหรัฐประจำการเรือรบและเครื่องบินรบที่มีความสามารถซ่อนพรางอีกจำนวนหนึ่งในภูมิภาคอ้างว่าเป็นส่วนหนึ่งปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดแต่ไม่เคยแสดงหลักฐานนะครับแล้วก็มีเรือ8ลำกับเรือกึ่งดำน้ำอีก1ลำตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีที่มีการกล่าวอ้างว่ากำลังขนยาเสพติดการโจมตีเริ่มมาตั้งแต่2กันยายนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย37รายนะครับแต่ว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าสหรัฐนั้นกำลังมีการวางแผนโค่นล้มประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรและเจ้าตัวก็ออกมาประกาศนะครับว่าเวเนซุเอลานั้นมีขีป